สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Channel ไฟพันดึกนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำเหยื่อตัวนี้นะครับ เป็น caddis นะครับ หรือว่าเหยื่อที่เลียนแบบหนอนปลอกน้ำนะ คือมันจะเอาพวกเศษ ทรายกิ่งไม้หรืออะไรต่างๆเนี่ยมาสร้างเป็นปลอกนะครับ เพื่อหุ้มตัวเองไว้นะครับ ก็มักจะพบในแหล่งน้ำที่ยังสมบูรณ์อยู่นะ โอเค มาเริ่มกันเลยครับ ครับก็เช่นเคยนะครับ มันยังอยู่กับเบ็ดตัวเดิมนะครับ ก็คือเบ็ดนิ้มนะครับมัสตาร์ดเบอร์6เหมือนเดิมนะครับ เป็นตัวก้านยาวเหมือนเดิมนะครับคือช่วงนี้ไล่ทำในตัวพวกนิ้มตัวใหญ่ๆนะฮะ ก็เลยใช้เบ็ดนี้ต่อไปยาวๆนะครับ เรามาดูด้ายนะครับ อันนี้เป็นด้าย เบอร์140นะครับ สติกเกอร์มันหลุดไปนะครับ คือตัวนี้ผมจะทำให้มันมี tag ตรงปลายหางเป็นแบบสีออกส้มๆนะ ก็เลยใช้สีนี้นะครับ โอเค อย่างแรกนะครับ ตะกั่วนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าไม่ใส่มันจะเบามากนะครับ จมยาก ก็เบอร์ 0.15 เหมือนเดิมครับ นี่เราจะใส่ไป 20 รอบนะครับ พวกตะกั่วพวกนี้ครับ เราปรับได้นะ เราอยากใส่ 10 รอบ 15 รอบก็แล้วแต่เปลี่ยนขนาดเปลี่ยนอะไรไม่ซีเรียสนะครับ โอเค นี้เราดันมาอยู่ตรง เกือบจะถึงตัวเงี้ยงเบ็ดนะครับ แนวเดียวกัน เสร็จแล้วนี้ผมใช้ด้ายเบอร์ 140 นะครับ สีออกส้มๆหน่อย พันไปครับ พันมาจนถึงตะกั่วนะครับ แล้วก็ พันเฉียงอย่างนี้ครับ เพื่อไม่ให้มัน จมไปในตัวตะกั่วนะครับ แล้วก็พันไปก่อน ครับ เสร็จแล้วก็เอียงเบ็ดนิดนึงครับ คือมันจะทำมาลึกถึงตรงโค้งเลยนะ เพราะว่าจะทำให้เหมือนกับเป็นหัวของตัวเหยื่อนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใช้เจ้าตัวนี้ครับ สกินนะครับ เป็นสีน้ำตาล แล้วก็มีลายเป็นใสๆนะครับ เอาออกมาเนี่ย ก็ตัดเส้นใหญ่หน่อยนะครับ เสร็จแล้วก็ลอกมันออกครับ จะได้เป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็พันมันลงไปที่ตัวเบ็ดนะครับ ด้านตรงโค้งที่เราจะทำเป็นหัวของตัว caddis นะครับ เหมือนหัวมันโผล่มาจากปลอกที่มันสร้างนะครับ เป็นที่กำบัง ต่อไปเราก็ใช้ dubbing ครับผม ทีนี้เนี่ยทำสองสีนะครับ ช่วงหัวมี เป็นสีดำ เริ่มก่อนนะครับ เวลาดึง dubbing ออกมานะครับ เรา เคลียร์มันนิดนึง เพราะว่ามันจะพันกันอยู่ นี่ครับ ดึงวางซ้อนอย่างเงี้ยครับ ไปเรื่อยๆมันเริ่มบางแล้วเราก็ใช้ได้ เสร็จแล้วอีกสีหนึ่งที่เราจะใช้คือสีเขียวเนี่ยฮะ ดึงออกมาเคลียร์ก่อน เราพันมาจนถึงช่วงตะกั่วนี้พอนะครับ เสร็จแล้วเราก็เดี๋ยวตั้งเบ็ดให้ตรงก่อน นะครับ ไอตัว skin เนี่ยครับ เราดึงมา ทีนี้เราออกแรงดึงนิดนึงมันจะยืดนะครับ ยืดคุมด้านหลังนะครับ ก็เอาตัวเบ็ดเอาด้ายล็อกไว้นะครับ เนี่ยครับ มันก็จะเป็น ตึงๆนะครับ แล้วก็จะเห็นเป็นลาย เสร็จแล้วนะครับ เราก็ จะทำขามันสักหน่อยนะครับ นี่นะครับ มา material ตัวเดิมที่เราใช้ทำขากันบ่อยๆนะครับ ก็คือ ตัว hackle ตัวนี้นะครับ นี่ใช้นิดเดียวครับ ดึงมาหนึ่งเส้นนะครับ ทีนี้ก็ลอกด้านขนที่มันเป็น soft hackle เนี่ยออก ครับแล้วก็ทำเหมือนเดิมคือเราตัด ตรงแกนมันนะครับ ก็จะได้เป็น ตัววีแบบนี้นะครับ แล้วก็ เราก็เอามาใส่ครับ เสร็จแล้วทีนี้มันจะยังยาวไปหน่อยเราดึงถอยหลังกลับมา แล้วก็พันไป ต่อไปครับเราจะใช้ตัวดับบิ้งตัวนี้สีนี้นะครับกับ ผสมกับสีดำนิดนึง หยิบมาครับแล้วก็ดึง ขั้นตอนนี้ก็จะใช้เยอะหน่อยนะ หลายรอบนิดนึงเพราะว่าถ้าเรา ทำดับบิ้งบางเนี่ยมันก็ เวลาเราตัด ขนตอนหลังเนี่ยมันจะ เห็นเป็นแบบ ไม่แน่นนะครับ โอเค หลังจากผสมสีแล้วเราก็ เอามาดับบิ้งมาปั่นเข้าครับ ปั่นให้แน่นๆกระชับไปก่อนนะครับ แล้วก็พันครับ สำคัญคือต้องแน่นนะครับ ถ้ามันบางก็ทับไปนะครับหลายๆรอบ อีกนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วครับเราก็เอา จบเงื่อนนะครับ แล้วก็นี่ถึงขั้นตอนสำคัญนะครับ ก็คือ เอาตัว เขาเรียกว่าตัวหวีดับบิ้งนะครับ เพื่อให้มันฟูออกมาเนี่ย เขี่ยมันนะครับ ให้ดับบิ้งมันเป็นออกมาเป็นเส้นๆอย่างนี้ โอเค โอเคครับ สุดท้ายแล้วก็คือ เราก็ตัดขนครับ เรียบร้อยครับผม คือถ้าเราไม่ทำตรงนี้หนาพอนะครับ มันก็จะ ออกมาไม่ใช่หน้าตาแบบนี้นะมันจะเห็นได้เห็นอะไรด้านในหมดเลยนะครับ เพราะว่ามันหนาไม่พอ ก็ตัดแต่งตาม ความพอใจนะครับ โอเค เสร็จแล้ว ยังไงครับ ได้แล้วครับ caddis เป็นหนอนปลอกน้ำนะครับก็ใครสนใจก็ลองทำดูครับ เปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรได้ไม่ตายตัวนะครับ ก็ ไงก็ฝากติดตามกดติดตามกดไลค์นะครับ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คลิป พันเหยื่อฟลายนะครับ โอเคครับผมเอาละครับ สวัสดีครับ